ในโลกแห่งธุรกิจการเป็นบริษัทชั้นนำมาจากการทำงานที่มีมาตรฐานสูง และมีคุณภาพจนได้รับการยอมรับ
บริษัท Thang Sa-duah ไทยจำกัด เราเริ่มต้นจากการเป็นผู้ออกแบบ และดูแลงานสิ่งพิมพ์ที่มีคุณภาพสูง ให้กับบริษัทที่มีความมั่นคงในระดับต้นๆ มากว่า 10 ปี จนนำไปสู่การเป็นผู้ให้บริการด้านสื่อการตลาดแบบครบวงจร ที่ลูกค้าชั้นนำระดับประเทศให้ความเชื่อถือ สำหรับการใช้งานเอกสาร เรามั่นใจใน Canon Image Class Laser Printer ที่ครบครันทุกฟังก์ชัน ใช้งานง่ายไม่ว่าจะเป็น Print Copy Scan Fax
เป็นการเลือกที่ชาญฉลาดมากครับ เพราะ Canon Image Class Laser Printer ใช้งานง่ายด้วยหน้าจอ 5 บรรทัด ครบครันทุกฟังก์ชัน ทั้ง Print Copy Scan Fax ทันสมัยสะดวกสบายด้วยการสั่ง Print ผ่าน Wi-Fi ที่ได้ทั้งงานพิมพ์สีและขาวดำ ด้วยเครื่อง FF8080CW เหมาะสำหรับธุรกิจที่ทันสมัยเช่นคุณครับ Canon Image Class Laser Printer Be clever Be Canon.
Canon, delighting you always.